สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอประโยชน์ของอโวคาโดนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะอโวคาโดพันธุ์พิงเคอร์ตันนะคะ นี่คือราชินีของอโวคาโดนะคะ ราชินีของอโวคาโดนะคะ สายพันธุ์อ่าเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้นะคะ พิงเคอร์ตันนี้ขายในห้างกิโลละแปดสิบถึงเก้าสิบร้อยร้อยยี่สิบเลยนะคะกำลังน่ารับประทานเลยนะคะ ที่จะมาเล่าเกี่ยวกับประโยชน์ของอโวคาโดนะคะอโวคาโดนะคะ มีแหล่งไขมันดีนะคะ แล้วก็โปรตีนดีนะคะ วิตามินซีเออ่าวิตามินซี วิตามินซี แล้วก็ E แล้วก็ A นะคะ คนเป็นเบาหวานทานได้นะคะ คนเป็นความดันทานได้ค่ะ เรามาดูนะคะว่าสีเขียว สีเขียวเอ่อเปลือกอโวคาโดนี้นะคะ มีประโยชน์อย่างไรนะคะ สีเขียวๆที่ตรงเปลือกอโวคาโดนะคะ เขาเรียกว่า สารกาลาทีนอยด์นะคะ สีเขียวๆนี่ค่ะ ที่เราลอกเปลือกแล้วก็จะเห็นเป็นสีเขียวๆนะคะ เรียกว่าสารกาลาทีนอยด์นะคะ สารตัวนี้จะไปช่วยยับยั้งการเติบโตของมะเร็งนะคะ ถ้าใครอยากลดน้ำหนักนะคะ ให้กินก่อนอาหารค่ะ จะช่วยลดน้ำหนักได้ดีนะคะ และเกี่ยวกับพวกโรคเหน็บชานี่นะคะ ตื่นขึ้นมามือชาหรือว่าเท้าชากินนะคะ กินวันละครึ่งลูกนะคะ จะช่วยได้ดีมากเลยค่ะ เปลือกสีเขียวนะคะ สารเขาเรียกว่าอะไรนะคะ กาลาทีนอยด์นะคะ สีเขียวๆตรงตรงนี้ค่ะ ช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยนะคะ ทานแล้วบำรุงสายตาด้วยค่ะ ถ้าใครอยากลดน้ำหนักนะคะ ให้ทานก่อนอาหารนะคะ นี่เป็นเดือนที่เหมาะสมที่สุดนะคะที่เก็บเกี่ยวพิงคตันนะคะอเล็กอยู่ทานด้วยไหมอ่าน้องอเล็กมาแล้ว จะมาให้อโวคาโดนะคะเป็นแหล่งไขมันดีเนาะ อยากให้ทุกคนทานนะคะพอดีน้องอเล็กมาหานะคะว่าอยากทานอโวคาโดค่ะเอามาเลยหยับหยับเข้ามาหยับเข้ามา อ่าทำไมร้องไห้เล่นทั้งวันนะคะวันนี้อ่ะ
ดูหน้านะมันเบื่อ
อาปากอาปากเอออาปากอาปาก อาปากกลับมางมเข้ามาหามันในกล้อง นอกจากนี้นะคะอโวคาโดยังมีประโยชน์มากมายนะคะ ฝรั่งเขาจะเรียกว่า go go foods นะคะ เนื้อพิงคตันนะคะ ที่สุกแล้ว อันนี้เรา เรามีกิ่งพันธุ์ขายนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ปีก็ได้เก็บผลผลิต อันนี้จะไม่เก็บจะไม่เก็บขายนะคะทีนี้ เราจะ ลูกไหนร่วงเราก็จะเก็บมาทานมาแล้วลูกสองลูกอะไรประมาณนี้ จะอยู่ได้ถึงประมาณสิ้นเดือนธันวานะคะคิดว่านะคะก็ยังแบบลูก แล้วก็ดิดเด็ดมากิน โอ้โหอือหือ แล้วก็เด็ดมากินได้ครั้งละลูกสองลูกนะคะพิงพันพิงคตันนี่น่าปลูกนะคะ ปลูกไว้กินในครัวเรือนอะไรประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็มานำเสนอ เกี่ยวกับเปลือกสีเขียวๆนะคะ สารกาลาทินอยด์นะคะ สีเขียวนะคะใครที่เป็นโรคมะเร็งอยู่นะคะแนะนำให้ไปซื้อมากินนะคะ
จู
ยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งได้ดีนะคะ
มัมจูอยากกิน มัมจูอยากกิน มาม่าจูอยากกิน
โอเคโอเค
ให้ผมครึ่ง
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ สอนพี่กระตันสั่งเด้อสั่งเด้อต้นพันธุ์ขายบัวแพงดอกต้นละร้อยห้าสิบบาทค่ะช่วงนี้มันมีเยอะค่ะมีเยอะมาก สั่งไปเนี่ยจ้ะปลูกเก็บไว้นะคะเราไม่ขายแต่ว่าเราปลูกแบบเออมันแก่แล้วเราก็ตัดมาสักลูกสองลูกมาบ่มแล้วก็ทานหรือว่ารอให้ร่วงแล้วก็ทานอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้ออโวคาโดนะคะหนึบมันนะคะมันมาก มันมากรักอโวคาโดค่ะรักอโวคาโดรักพิงกตันรักพิงกตัน โอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย